เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตความต่อเนื่องของโครงการประกันรายได้ยางเฟสสาม ในวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางธนาคารธกสจะมีการทยอยโอนในส่วนของงวดที่ หนึ่ง งวดที่ สอง และงวดที่ สาม เดือนตุลาคม พฤศจิกายน และธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ยังคงตกค้างนะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ การยางแห่งประเทศไทยหรือกยทขอนำส่งข้อมูลเกษตรกร ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่สาม ซึ่งผ่านความเห็นชอบของคณะทำงานกำหนดราคากลางอ้างอิงครั้งที่หนึ่ง เมื่อวันพุธที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของรอบที่หนึ่ง ตุลาคม หกสี่ นะคะ รอบที่สอง พฤศจิกายน หกสี่ และครั้งที่สอง เมื่อวันอังคารที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของรอบที่สาม ธันวาคม หกสี่ แล้วนะคะ ดังนั้นจึงขอให้ธกสโอนเงินให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางตามรายละเอียดดังนี้นะคะ รอบที่หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หก วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก็ประกอบด้วย เกษตรกรชาวสวนยางและกรีดเองนะคะ จำนวน เก้าพันสองร้อยห้าสิบสาม ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียวนะคะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสอง ราย คนกรีดอย่างเดียว สามพันหนึ่งร้อยสิบสอง ราย รวมทั้งสิ้นนะคะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ราย รอบที่สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้งที่หก วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยเกษตรกรเจ้าของสวนยางและกรีดเอง เก้าพันสองร้อยห้าสิบห้า ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียว หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ราย คนกรีดอย่างเดียวนะคะ สามพันหนึ่งร้อยสิบ ราย รวมทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ ราย รอบที่สาม ธันวาคม หกสี่ นะคะ ครั้งที่สี่ วันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกอบด้วยเกษตรกรเจ้าของสวนยางและกรีดเอง สามพันหกสิบสี่ ราย เจ้าของสวนยางอย่างเดียวนะคะ สี่ร้อยสามสิบสาม ราย คนกรีดอย่างเดียว สองหมื่นหกร้อยสิบสาม ราย รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสิบ รายนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลที่จะมีการโอนในวันศุกร์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นการทยอยโอนนะคะ ในส่วนของงวดที่ หนึ่ง สอง สาม ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม หกสี่ ที่ยังคงตกค้างนะคะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยาง ทยอยเช็คบัญชีว่ามีเงินโอนเข้าบัญชีเราหรือยังนะคะ หรือต้องการเช็คสถานะเช็คสิทธิ์เช็คว่าเงินโอนเข้าหรือยัง ลิงก์ตรวจสอบสิทธิ์ตรวจสอบสถานะการโอนเงินได้ที่ ใต้คลิปนี้นะคะ